สำหรับช่วงนี้เราให้น้ำหนักไปที่เรื่องของสงกรานต์กันหน่อยเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
ค่ะ
เล่นกันแบบหนำใจกันไปแล้ววันนี้เนี่ยถือเป็นการจบละ
ค่ะ
wrap up ละสำหรับเทศกาลสงกรานต์ในหลายๆจังหวัด
Finale
finale หลายคนก็ถือว่าทิ้งท้ายวันนี้เดินทางกลับละแต่ว่าที่บางแสนที่ชลบุรีเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นขึ้นนะครับเทศกาลวันไหลบรรยากาศจะสนุกสนานขนาดไหนไปดูครับ
ค่ะ
บรรยากาศเทศกาลวันไหลบางแสนจังหวัดชลบุรีนะครับตลอด2ฝั่งริมชายหาดนอกจากจะมีรถยนต์รถที่ขนถังน้ำแล้วก็มีคนที่เล่นน้ำแล้วยังมีพ่อค้าแม่ค้ามาด้วยเห็นได้นะครับว่าคึกคักขนาดไหนจากรถที่ติดยาวแบบนี้นะฮะเนี่ยมาเล่นน้ำกันนะครับพ่อค้าแม่ขายเองก็มาตั้งร้านขายของขายอาหารขายน้ำดื่มขายแป้งดินสอพองปืนฉีดน้ำกัน โดยทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้ให้ประชาชนเล่นสาดน้ำกันตั้งแต่ถนนสายสุขุมวิทลงหาดบางแสนแล้วก็ลงถนนชายหาดโดยให้เดินรถทางเดียวนะครับ เดินทางเดียวไปเลยออกถนนสายอ่างศิลากับถนนข้าวหลามตลอดเส้นทาง สำหรับงานประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสนประจำปี 68 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 เมษายนก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้ นอกจากจะมีการเล่นน้ำแล้วยังมีกิจกรรมสรงน้ำพระปิดทองพระพุทธรูปรดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุการขายสินค้าพื้นเมืองการแสดงวัฒนธรรมบนเวทีมีบูธขายอาหารและการประกวดก่อพระทราย นายมนัสชัยสมชาติผู้ก่อพระทรายบอกว่าวันนี้เนี่ยตั้งใจมาก่อพระเจดีย์ทรายเป็นวัดมหาธาตุเนื่องจากทางเทศบาลเมืองแสนสุขไม่ได้ตั้งกฎเกณฑ์อะไรขอให้เป็นเจดีย์เท่านั้นแหละก็เลยตั้งใจอยากจะปั้นวัดมหาธาตุตนจะทำอย่างเต็มที่ไปฟังครับ
จะมีคอนเซ็ปต์ต่างกันไป แต่ปีนี้เขาไม่ fix อะไรเขาบอกอะไรก็ได้ที่เป็นเจดีย์ ที่เป็น สถานที่ท่องเที่ยว เราก็เลยเลือกอันนี้เพราะว่า มันเป็นงานเก่า ทำง่ายครับ
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับโมโนแม็กซ์ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกลูกค้า True d t แทกดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก